พร่ำให้เสียเวลา
ไม่รู้ว่า
พระนางสลึมสลือจำทางกลับเมืองได้ พอเข้ามาถึงเห็นแผ่นหลังก็จำได้แม่นครับ เอ้ย
เอา ฟาบาท เอาอยู่ไม่ได้แล้วกูไอ้นุโดนแล้วไอ้นุโดนแล้ว
เฮ้ย
ไอ้นุโดนแล้ว
ฝ่าบาททำ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกูก็กลัวนะ
แม่พากูตกใจด้วย
ไม่มีอะไร
ตุ๊กตามึงกลัวอะไร
เออมึงกลัวอะไรตุ๊กตามึงกลัวอะไร
กลัวตุ๊กตา
กูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะกูชอบแกล้งกูกั้นอะอะไร
โอ โอ้ จุนจุบหัวหมอนเบี้ยว
หัวมึงเบี้ยว
เฮ้ย
ฝ่าบาทไม่ต้องกลัวพระเจ้าค่ะกระหม่อม
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยฮึบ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 
เป็นใครวะ
ไม่รู้พี่ค่ะฝ่าบาทเขาทำอะไรเนี่ยเฮ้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 ย
เจ็บใจโทษพัก
เฮ้ย
เออ
เจ็บใจไอ้โทษพัก
เอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามารับรับมีสีสีดา
มันร้องเจ็บใจไอ้ทศพัก
เออ
เจ็บใจไอ้ทศพักมึงมาหลอบลักเอานางสีดา
อ๋อมีล่ามมาฝ่าบาท อ่ะเอา
ไม่นี่ ไอ้ตาตีมันนี่ไอ้ตาตีมันนี่ไม่ดีมา
เขาว่าไงอ่ะ
หยุดนี่ไอ้ไอ้ตาตีหยุดนี่ไอ้ตาตีมาอยู่ตรงนี้คงหนีมา
เอา โอ้โห
เอ้ยเอ้ยนี่นี่
แปลถูก
เอ้ยเอ้ยปะถ้อย
เอาปะ
นี่นี่นี่ปะถ้อย
โอ้ยชัดแจ๊บ
มัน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  มามา
เขาว่าอะไรครับผม
นี่นี่ไอ้ปากห้อย
โอ้โหย้ำ
นี่นี่ไอ้ปากห้อยปากมึงเหมือน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตา
แปลดีๆนะ
เออ นี่นี่ไอ้ปากห้อย
เออ
นี่นี่ไอ้ปากห้อยหนวดมึงเหมือน
ไอ้
เฮ้ย
ขน
มันพูดอะไรเนี่ย
คิ้วมึงเหมือน
เฮ้ย
เฮ้ย
ขนตาเหมือน
เฮ้ย
เหมือนหมา
อา
เออ
บาด
ที่นี่ ไอ้ชินมัด ที่นี่ ไอ้ชินมัดที่ไม่ได้นังรักที่นี่งม มาไอ้นี่งไอ้ทำไม มันเป็นไม่มัด
มึงพูดให้มันฟังมึงพูดดิ
เอามึงไม่
มึงพูดดิ
มึงไม่แปลแล้ว
มึงคิดว่าคนแปลอย่างกูเหนื่อยไหมมึงพูดดิ มึงพูดดิ
ไอ้แบนเลย
ฮะ
แบนเลย
ไปอ่านแล้วกูฟังไม่รู้เรื่อง เอาแล้วมึงเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาบัต
คนบ้าที่ไหนวะเข้ามาในวังเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยคนบ้าที่ไหนเนี่ย
ใครวะไอ้บ้า
อีบายไม้ลิง
เออ
เขาว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันพูดอะไรวะ
เอา
พูดอะไร
เอ้ยไม่ มัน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 อะไรมาตรงไหน
บอกว่ามึงใช่ไหมที่ทำให้ครอบครัวกูแตกแยกแบบนี้
เฮ้ยพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
แต่เขาต้องการที่ไม่ยอมได้คนเราเอาตรงท่านได้
ถ้าเกิดมันทำอย่างนี้กูมีทางออกให้มึงอย่างเดียวคือชีวิต
เฮ้ย
ไม่เนี่ยตัวไหนมันต้องผัก
มึงพูดอะไรอ่ะ
เอามึงแปลทั้งสอง
พูดอะไร งงงี้งงี้ข้างหูเนี่ย
เอาเกาหัว
เอ๊ะ
แปลให้ด้วยเด้อ
ข้าดีกว่า
ฮะ เฮ้ย
เอ๊
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
เอามีด
นั่นมันพระแสงของข้านะอย่ามายุ่ง
มีแจงของข้า
เอาไป
ไม่ได้ติดแทง
อาจะเอา
เฮ้ย
เอ๊เป็นไง
ไอ้ เห็นจะตาบอด
เออแทงตาบอด
โอ้โห
เป็นใครเนี่ยฮะ
เป็นนางเอก
ไอ้
โอ้โหรู้ตัวด้วย
ไอ้
นางเอกที่ไหนเขาแต่งตัวแบบนี้
เขาดังอีก
นี่ได้ ติดตีกู
อะไร
มึงมึงร้องใช่ไหม
อะไร
อย่าให้โลหิตติดตีนกูมึงร้องใช่ไหม
อ๋อ
มันจำแม่นนะจำแม่นอยู่ท่อนเดียว
ใครเนี่ย เป็นใครวะ
เป็นใคร
ใคร
เอาแล้ว
เป็นใคร
เป็นใคร
มันถามมึงเป็นใครขอแนะนำให้รู้จักผู้หญิงที่อยู่เบื้องหน้ามึงไม่ใช่ใครเขาก็คือ
ผมบอก
เจ๊พุ่มพวง
โอ้โหเวน ไอ้เติ้ล
อะไร
เจ๊พุ่มพวงตายแล้ว
ก็มันบอกไม่ใช่พุ่มพวงอะ
หายแล้ว
มานี่ดิ
นี่
จะเป็นใครเนี่ย ฮะ
ฟานุ
ฮะโอ้ย
อันอันนี้กูต้องแปลไหมเนี่ยแฟนนุอะ
ยืน
โอ้ดู
อุ้ยแม่ชอบแม่ชอบ
สาย ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นตอนนี้สายตาน้องนุเขาถ้าเกิดพูดได้คงพูดว่า
ว่า
นี่น่ะเหรอแฟนกู
อ่ะ อ่ะมึงไปดูหรือไงยืนท่านี้ถือดาบ
เห็นไหม
ลูกหลานย่าโม
ฮะ
เห็นไหม
เห็นไหม
ไม่ได้ได้
เอ้ยอะไร
อ่ะเอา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 เร็ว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 
เห็นไหม
เอามึงจะฆ่ามึงไง
นี่มีด
มีด
มีด
เออ
มีดแทงมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอามาฆ่าได้เลย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดมึงอยากฆ่ามึงฆ่าเลย
เข้ามา
ฆ่าเลย
พ่อดีกว่า
ไม่ได้
ตาย
ฆ่าใคร
ไอ้บ้าเฮ้ยมึงห้ามไว้ดิใคร
จับ
เอาฟาบาท
วะเนี่ย จะมาฆ่ากัน
อย่านะเฮ้ย
อย่าห้ามด้วย
วะเนี่ย
ใครเฮ้ย
อย่าห้าม
เฮ้ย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 ฟาบาท
พระนางสุภาบดี
เธอทำอะไรเนี่ย
สติเธอไม่สมอาการ
มามีมาได้ได้จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้าม
เอ้ย
ฟาบาท
ต้องห้าม
ระหว่างที่ทั้งสองคนยื้อพระแสงซึ่งกันและกัน
ฟาบาท ฟาบาท
เอามา
สุดท้ายแล้วพระนางเผลอ
อ๊บ
หัวไปโขกกับพระบัลลังก์
ฟาบาท
จึงทำให้บัดนี้สติเธอ กลับคืนมาครับ
<laughs>